นกหากินเหยื่อ ดูนกนางนวล นู่นคนตกปลา ไม่ได้แค่นี้ หนาวมือ โอ้ได้ปลาเปล่าเนาะ ใส่ถุงมือก่อน <laughs> ดูท้องฟ้าค่ะดูท้องฟ้า ให้ดูท้องฟ้านะคะ ทำไมเงยได้แค่นี้อ่ะ งงอ่ะ ดูท่าเรือค่ะ หนาว นู่นคนพายเรือออกกำลังกายกำลังมานะคะ งงกับโทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์ ดูคนพายเรือ <laughs> พายเรือออกกำลังกายนะ หนาวใส่ถุงมือกัน หนาวมาก เย็น ฝนตกนะคะ ขอขึ้นไลฟ์ก่อนถึงบ้านก่อน เพราะว่ากลับไปถึงบ้านแล้วก็ไม่ได้ขึ้นแล้วเมื่อกี้คนตกปลานู่นเข้าไปแล้ว อยู่ตามทาง เดินลงน้ำอีกไหม ไปเอาเบ็ด เดินไปเอาเบ็ดนะคะ คนก็พายเรือออกกำลังกาย อันนี้อยู่ท่าเรือนะคะ กำลังกลับบ้านเนาะ ขอบคุณนะคะ ฝนตกอากาศมืดครึ้มหนาว หง ไปบ้านก็ไม่ได้ไปไหนแล้วนะคะทุกคน ขึ้นบ้านได้ก็อยู่แต่ในบ้าน อากาศแบบนี้ วันนี้เลิกงานเร็วนะคะ ก็เลยขึ้นเร็วเนาะ ดูหงค่ะ ดูค่ะ พายเรือออกกำลังกาย คุยกันไปพายไป เอ็กซ์ไซส์ไปในตัวนะคะ เป็ดก็ปังโน้นหมดละ เอ้ยห่าน หงปังโน้นหมดแล้ว เอเชีย เอเชียใช่ไหมคะ สวัสดีนะคะ คุณอะไร คุณทูนเหรอ คุณส้มทอง ปอง คุณส้มปองพาเพลิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณคุณใน คุณทูนด้วยนะคะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ หนาวมากเลย ชื่อข้าวหอม ยายเล็ก พี่เล็ก สวัสดีค่ะ หนาวมากเลยค่ะพี่เล็ก ฝนตกเมื่อเช้านี่ก็ไปทำงานก็เปียกฝนเนาะ น้องก็เลยขึ้นก่อนถึงบ้านสัก10 กว่านาทีค่ะ ขึ้นไม่นานนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เพราะว่าถึงบ้านแล้วก็ขึ้นบ้านก็ไม่ได้ลงบ้าน ไม่ได้ไปถ่ายอะไรแล้วค่ะ อยู่แต่ในบ้านนะคะมันหนาว ขอบคุณมากๆนะคะ บ้านเราก็กินข้าวแลงดูโทรทัศน์แล้วเนาะ ดูละครแล้วตอนนี้ ที่นี่บ่าย 2 โมง 8 นาทีค่ะ เราขี่ไปเผื่อไปเจอน้องนก เอาขนมปังให้น้องนก ปั่นจักรยานไปด้วยดีกว่า เดี๋ยวไปเจอน้องนกขาเป๋ มีขนมปังมาด้วย ปั่นไปเรื่อยๆ อยากเห็นหน้า <laughs> อยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้าเหรอ โอ้ยมาอยากเห็นอะไรตอนนี้น้ำมูกน้ำเมือกไหลค่ะ <laughs> เอาไว้แดดแดดดีๆ <laughs> บางไลฟ์ก็มีอยู่นะคะ ก็เปิดหน้าอยู่ เปิดหน้าอยู่ไม่ได้ปิดหน้าเด้อไม่ได้ปิดบัง เพราะว่า <laughs> มันหนาว น้ำมูกออก <laughs> กินยา กินยาแป๊บ <laughs> แล้วก็พกผ้าค่ะ พกผ้า ผ้าปิดหน้าปิดจมูก มันหนาวอะ่ะ เห็นไหมลม เห็นไหมลม ลมก็แรงค่ะ ถ้าปั่นจักรยานนะ นี่ น้ำยังขังถนนอยู่เลยค่ะ ฝนตก ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ลำบากมากอยู่เมืองนอกก็ อากาศลำบากเรื่องอากาศนะคะ โอ้ยฝูงนกน้อย บินว่อนเลย หนาวไหมคะ ลมพัด <laughs> ลมพัดแบบนี้หนาวไหม คนที่ดูหนาวแทนไหมคะ ลมแรงฝนตก วันนี้สงสัย วันนี้อยู่ประมาณ 5 องศานะคะ เอาขนมปังไปให้นกน้อยข้างหน้า กดไลค์ให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณสมปองพาเพลิน ถ้ามีบ้านก็ทิ้งจดหมายน้อยไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวหาเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบคุณมากๆนะคะ ทิ้งจดหมายน้อยไว้เด้อถ้ามีบ้าน เดี๋ยวจะไปเที่ยวหาจะเอาหนมไปให้ค่ะ มีไม่มากค่ะ <laughs> มีแค่3ห่อ มีขนมแค่3ห่อ นี่คนตกปลานะคะ ที่ฝ่ายเขาเมื่อกี้นี้ ก็ เดี๋ยวไปจอดอ่านคอมเมนต์นะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอลงตรงนี้ก่อน นี่ไง เป๋บินตามแล้ว นกขาเจ็บนะคะ เห็นเรามาก็บินตาม มาลูกมา มาเร็ว นี่ค่ะ มา เขาบินมากันละ นี่นะ อ้าว เดี๋ยวมาขี่ไส้ข่อยเด้อ ไม่รู้ว่าตัวไหนขาเจ็บ ไปเดี๋ยวเราไปลงตรงนู้น เลยสะพานไปก่อนเดี๋ยวจอด ตรงนี้นะคะ จอดรถหลบรถหน่อย ทำไมของหนู ตอนกลางคืนทำไม ของพี่ ตอนฝนตกคะอ๋อพี่ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ พี่อยู่ที่ประเทศเดนมาร์ก พี่อยู่ที่ประเทศเดนมาร์กนะคะไม่ได้อยู่เมืองไทยค่ะ พี่อยู่ที่ประเทศเดนมาร์กโน่นนกน้อย น้อยนกน้อย เอาขนมปังไหมนกน้อย เอา สู้ๆค่ะ ขอบคุณนะคะคุณดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เอาไหมนี่ขนมปัง ขนมปังใหม่นะ เอาไหม อ่ะลงมา ตัวไหนไม่รู้แหละ ตัวไหนไม่รู้ค่ะไปตัวนี้ ตัวนี้แน่เลย เขาเชื่องนะ บินมาแล้ว อ่ะลงมา มาเร็ว เดี๋ยวดู ข้างบนนี่นะ จะวางนี่นะ เดี๋ยวเขาบินลงมา ลงมา ลงมาแล้ว <laughs> ลงมาแล้ว ไม่กลัวนะเขาเชื่อง อ่ะเร็ว เร็ว อ้าวจะกลัวทำไมอ่ะ ฮะ กล้ากลัวกลัว <laughs> เออ สบายดี สบายดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยนกดูนู้นค่ะ นู้นไกลๆนู้นดำๆนกทั้งนั้นเลย เอามาเร็ว เห็นไหมคะขาเขาไม่ดีอยู่ข้างนึง มา ถอยให้ละ อายอย ขอบคุณค่ะ อืม เอาขนมปังมาให้เขาประจำนะคะ ถ้ามีขนมปังเนาะ คาบแล้ว กินไปไม่กี่คำคาบ เดี๋ยวเขาไปเอาไปกินที่อื่น อุ้ยหล่น เดี๋ยวพอโยนไป ตัวโน้นไม่เชื่องนะคะ ตัวโน้นกลัว เอ๊ะมีห่วงด้วย ดูค่ะ คาบเต็มปากเลย <laughs> ห่วงตัวอื่นน่ะ ดูคาบเต็มปากก็ยังคาบอีก โอ้โห งกถึงไหนนี่ ให้คนอื่นเขากินมั่ง ดูค่ะ ดู โอ้ยนกนางนวลมา ดูนกนางนวลมาค่ะทุกคน เต็มเลย ดูเขาบินมาค่ะ อาหารหายากหน้าหนาวนะคะทุกคน ดูค่ะ <laughs> มีเยอะทุกที่นะคะ จักว่าเขียนหยัง <laughs> คุณอะไรเนี่ย เขียนหยังเนาะ ดูค่ะ ดูตัวขาเจ็บ คาบเต็มปากเลย โอ้ คาบไปไหนให้ตัวอื่นเขากินมั่ง ไม่รู้ว่าใครเขียนอะไรมานะคะ รออาวลาวลาวลาว ไม่รู้ว่าใครเขียนอะไรมานะคะ เขาไม่ให้ส่งไม่ได้นะคะ อย่ามากวนข่อยเด้อพี่น้อง จะมากวนบ้านข่อยเด้อข่อยว่าได้ไปเฮ็ดหยังให้ไผเด้ ถ่ายธรรมชาติให้ชมนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ทิ้งจดหมายไว้นะคะ ถ้ามีบ้านทิ้งจดหมายน้อยไว้ เดี๋ยวไปเที่ยวหานะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะมาทักทาย ที่ว่าแวะมาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ ก็ทางบ้านเราก็ ตอนนี้2 ทุ่ม เอ้ยตอนนี้บ่ายโมงบ่าย2 โมงครึ่งบ่าย2 โมงครึ่งก็บ้านเราก็ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ5 โมง3 ทุ่มหรือเปล่าคะตอนนี้ เอ้ย ถึงไหมบ้านเราถึงไหม3 ทุ่มไหม หนาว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  <laughs> ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะ ลงแล้วค่ะ Thank you to everyone for watching ขอบคุณนะคะ คุณ ดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ ชื่อข้าวหอมด้วยนะคะคุณพี่เล็กเนาะพี่เล็กแล้วก็ สมปองพาเพลินขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ คุณทูนด้วยนะคะ Thank you so much <laughs> for watching ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ พิมพ์ผิดไม่เป็นไรค่ะ ที่ประเทศไทย2 ทุ่ม31ณตอนนี้ใช่ไหมคะก็ใช่ค่ะใช่ค่ะห่างกัน6 ชั่วโมงค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่เล็กไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ใช่พี่เล็กหรือเปล่า ใช่เนาะ เดี๋ยวไปเที่ยวหานะคะพี่ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน Thank you thank you บ้านเราก็นอนหลับฝันดีดูแลสุขภาพนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ